ส่วนที่ดีๆเนี่ยจริงๆระหว่างคบกันเนี่ยต่างคนมันก็ต่างมีเรื่องดีของกันและกันจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่นะแต่ก็ อ่ะไหนๆก็มีแต่เรื่องไม่ดีละ เอาเรื่องดีๆไปบ้างละกัน ปกติไม่เคยพูดที่ไหนด้วยแล้วก็คือ ตอนที่พ่อเขาป่วยเนี่ย ผมก็เป็นคน support ผมเป็นคนดูแลด้วยแล้วก็พ่อเขาต้องผ่าตัดพ่อแม่ผมทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลรามา พ่อแม่ผมก็เป็นคนวิ่งเต้นให้เข้าโรงโรงพยาบาลรามาได้หมอได้ผ่าหมอดีๆนู่นนี่นั่นผมก็ support ช่วงที่ผมโดนโดนดองงานโดนอะไรตอนที่พี่พศตอนนู้นผมไม่มีเงิน เขาไม่มี ผมมีเท่าไหร่ผมก็ให้ ก็ประมาณนี้แหละฮะ เรื่องอื่นๆไม่ไม่ต้องพูดแล้ว ครับ
แสดงว่าตลอดระยะเวลามันก็จะมีทั้งแบบรักบ้างทะเลาะกันบ้างตามภาษาแฟนกัน
คือทะเลาะเนี่ย มันเป็นปกติของทุกคู่แหละฮะยิ่งเรามีความเครียดด้วยกัน ทั้งสองฝ่าย อะไรนิดอะไรหน่อยมันก็อาจจะทะเลาะกันได้แต่สุดท้ายแล้วอะมันทะเลาะกันไม่ถึงวันอะทะเลาะกันไม่ถึงสองชั่วโมงด้วยซ้ำอะ
คือเรารู้สึกว่าอยากจะให้คนอื่นมองเราในมุมมองที่ด้านดีบ้างใช่ไหมครับพี่นิก
ใช่ครับผมเพราะจริงๆผมไม่เคยออกมาพูดหรือทวงบุญคุณหรืออะไรผมแค่อยากจะพูดให้คนบางคนแบบอาจจะเข้าใจผมมากขึ้นอะไรเงี้ยฮะไม่ได้เคยเห็นมุมนี้ของผมเห็นว่าผมแบบว่าเจาะหูสักดูเป็นแบบเด็กแว้นดูเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยฮะจริงๆผมก็ ผมว่าผมก็น่ารักกับเขานะ ตลอดเวลาที่คบกันน่ะ ครับ
ก็ถือว่าจบกันด้วยดี
จบกันด้วยดีมากๆด้วย
แล้วตอนตอนตอนที่คบกันคือเราก็เข้ากับเพื่อนของแตงโมได้
อะไรนะครับ
ตอนที่คบกันเราก็เข้ากับเพื่อนของกลุ่มแตงโมได้
ใช่ครับผมแล้วก็อย่างจูโน่กับนุชก็มาจากผมก็ไปเป็นเพื่อนของโมเอาพอตอนเลิกกันผมเป็นคนเดียวที่ออกมา
ก็คือทิ้งเพื่อนเราไว้ให้กับแตงโมดูแล
อ่าใช่ผมก็ออกมาอยู่คนเดียวแล้วก็แต่ว่าก็โทรหาพูดคุยกับเพื่อนๆบ้างแต่ก็คือไม่ได้เจอเลยนะ
อ่า
อย่างพี่แพมก็เพิ่งมาเจอวันงานผมก็แบบว่าออกมา
อ่า แสดงว่าความสัมพันธ์ของเรากับแตงโมหลังเลิกกันเราได้เคลียร์ใจเปิดใจกันทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยทุกอย่างเลยไม่มีอะไรติดค้างเลยอ่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ก็เข้าใจใช่ไหมมันจะมีข่าวว่าเรากับเขาเลิกกันด้วยไม่ดี
ใช่แต่ตอนเลิกกันยืนยันว่าดียืนยันเลยว่าดีมากๆด้วยเพื่อนๆก็เป็นพยานด้วย
ก็คือจบกันด้วยดี
คุยกันดีๆเลยครับ แต่สาสาเหตุที่แบบว่าไม่คุยกันแต่ละคนมันก็จะมีสาเหตุของตัวเองนะพี่เนาะ
อืม
ว่าทำไมถึงไม่คุยอะไรเงี้ยเลิกด้วยดีแต่คือแบบ เออมันไม่ต้องคุยกันเพราะว่าแบบอาจจะต้องตัดใจหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นเวลาต้องเป็น ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องช่วย
เราอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆที่แบบรอบข้างพี่แตงโมที่เคยเข้าใจผิดในตัวเราในส่วนประเด็นตรงที่แบบเราเคยทำไม่ดีมาไว้ไหมพี่นิก
เพื่อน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 ๆที่ไม่ใช่กลุ่มนี้เหรอฮะกลุ่มอื่นเหรอครับ
ใช่
ใช่ใช่คนที่เขาเข้าใจว่าเราทำกับแตงโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าจริงๆเพื่อนๆอ่ะรู้ ลึกๆแล้วรู้อยู่แล้ว ว่าอะไรเป็นอะไรผมว่าผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เพราะว่าผมก็มีการโทรไปหลายคนอยู่เหมือนกันแต่ว่าพูดชื่อไม่ได้ ครับผม